บนเส้นทางลัดสายเล็กที่คนไม่ค่อยได้ใช้สัญจรนัก ในตอนกลางวันมันอาจเป็นแค่ทางสายเปลี่ยวสายหนึ่ง หากแต่ยามสิ้นแสง มันกลับกลายเป็นอีกโลกที่น่ากลัว ไม่รู้ทางเข้า ไม่อาจคาดเดาทางออก เพราะถูกหลอกจนหลง เล่าขึ้นโดยอาศัยบรรยากาศจากสถานที่และบุคคลจริง ฟังเพลินๆ ตามสไตล์การเล่าเรื่องสั้นที่ผมเคยเล่าครับ เชิญหาความสำราญได้จากเรื่องเล่าไม่ควรเล่าได้ณบัดนี้ เช้าวันนี้เราตื่นมาพร้อมกับอากาศที่สดชื่นของต่างจังหวัด เมื่อคืนทีมงานของเราพักกันที่โรงแรมไทยลาวริเวอร์ไซด์หนองคาย ติดริมแม่น้ำโขง บรรยากาศในยามเช้าของต่างจังหวัดมันช่างสดชื่นจริงๆ โดยเฉพาะจังหวัดหนองคายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับที่ 7 ของโลกทำให้ผมรู้สึกดีทุกครั้งที่มาหนองคาย เมื่อวานเราออกเดินทางจากกรุงเทพตั้งแต่เช้ากว่าจะเดินทางมาถึงหนองคาย ก็พลบค่ำฝากท้องกันที่ร้านประจำแดงแหนมเนือง แต่เช้านี้พวกเราต้องเสี่ยงดวงหาร้านอาหารเช้าทานกัน เพราะไม่มีร้านประจำ สุดท้ายไปจบที่ร้านโจ๊กแม่ทิพย์เยื้องวัดหายโศกในตัวเมือง บรรยากาศไม่วุ่นวาย บ้านๆ รสชาติอาหารใช้ได้ทีเดียว หวังว่าวันนี้คงเป็นวันที่ดีในการทำงานอีกวันหนึ่ง ทีมงานของเราต้องไปทำงานที่อำเภอศรีเชียงใหม่ตอนบ่ายโมงตรง แต่อย่างน้อยต้องไปถึงก่อนงานประมาณ 11:30 น.เพื่อเตรียมงานก่อน พี่เอคนขับรถเจ้าประจำของเรากับพี่ดาวิทยากรประจำบริษัทงาน ที่ออกเดินทางทุกครั้งที่มีงานต่างจังหวัด สอบถามกับคนขับสามล้อในพื้นที่ถึงเส้นทางและระยะทางในการเดินทางไปอำเภอศรีเชียงใหม่ ได้ความว่าระยะทางจากเมืองหนองคายถึงศรีเชียงใหม่ประมาณ 50 กิโลเมตร ผมก้มดูนาฬิกาที่ข้อมือและพูดกับพี่แชมป์ผู้จัดการที่เดินทางมาด้วย ออกเดินทาง 10 โมงเช้าก็น่าจะทันนะพี่ งั้นเราไปเดินตลาดท่าเสด็จกันก่อนสักชั่วโมง พี่แชมป์พูดสรุป สุดท้ายพวกเราใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงที่ตลาดท่าเสด็จ ทุกคนต่างได้ของฝากหิ้วกลับมาคนละถุง2ถุง ยกเว้นผมคนเดียวที่ไม่ได้ของที่ตั้งใจซื้อ นั่นก็คือไหลบัวเชื่อม หลังจากนั้นเราออกเดินทางจากตัวเมืองเพื่อไปจัดงานประชุมที่อำเภอศรีเชียงใหม่ เส้นทางที่เราใช้เดินทางนั้นเลาะเลียบแม่น้ำโขงไปตลอด มองเห็นวิวของฝั่งลาวเป็นระยะ อากาศไม่ร้อนเกินไปนัก บางช่วงมีฝนตกบ้างเล็กน้อย บรรยากาศในการเดินทางสบายๆ ไม่มีใครซีเรียสนัก และก่อนถึงอำเภอศรีเชียงใหม่ประมาณ 10 กิโลเมตร เราต้องผ่านอำเภอท่าบ่อ
เมื่อถึงทางแยกในตัวอำเภอท่าบ่อ เพื่อที่จะไปอำเภอศรีเชียงใหม่ ผมชี้ให้คนขับดูเส้นทางอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งจะไปชนกับถนนมิตรภาพเส้นหลัก เดี๋ยวขากลับเราออกทางนี้เลยนะพี่ ไม่ต้องย้อนเข้าตัวหนองคาย เนื่องจากว่าเสร็จงานแล้ว คืนนี้เราต้องกลับไปนอนที่ขอนแก่น เพราะพรุ่งนี้มีงานประชุมตั้งแต่เช้าที่นั่น พี่เอคนขับรถประจำทีม ผงกหัวแทนคำตอบ พร้อมกับเปิดไฟเลี้ยวขวา เพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอศรีเชียงใหม่ ซึ่งมองเห็นป้ายบอกทางอีก 14 กิโลเท่านั้น เหลือเวลาอีก 20 นาทีก็จะเที่ยงตรง ทีมงานของเราก็เดินทางถึงสถานที่จัดประชุม นั่นคือรีสอร์ทพรหมลิขิตสวรรค์บันดาล ปาด ชื่อรีสอร์ทคือมาเลิศหรูอลังการแท้ จริงๆ แล้วผู้ที่เดินทางมาเข้าประชุมส่วนใหญ่เป็นชาวท่าบ่อ แต่ที่ท่าบ่อไม่มีโรงแรมที่มีห้องจัดประชุมได้ จึงต้องมาจัดที่ศรีเชียงใหม่ ซึ่งการที่จะหาโรงแรมที่มีความพร้อมในเรื่องของสถานที่ในการจัดประชุม ในอำเภอเล็กๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก แต่รีสอร์ทที่นี่ ความพร้อมในเรื่องของสถานที่ในการจัดประชุม ถือว่าดีทีเดียว งานในช่วงบ่ายของวันนี้ผ่านไปด้วยดี มีคนมาร่วมงานมากกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ และผู้มาร่วมงานประชุมให้ความสนใจดีทีเดียว ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งตามที่ผมหวังไว้ กว่าจะเก็บของเสร็จก็เกือบจะ5 โมงเย็น พวกเราเตรียมตัวจะออกเดินทางเพื่อไปพักที่จังหวัดขอนแก่น แต่ลูกค้าที่จัดงานคะยั้นคะยอให้ไปทานข้าวเย็นด้วย เป็นการขอบคุณที่ทางบริษัทมาช่วยงาน ใจจริงพวกเราอยากจะรีบกลับเสียมากกว่า เพราะต้องเดินทางอีกประมาณ 150 กิโล กว่าจะถึงขอนแก่น แต่เนื่องจากขอปฏิเสธมาหลายครั้งแล้วเพราะเกรงใจ และครั้งนี้ก็มีลูกค้าหลายคนรออยู่ จึงยอมตกลงอย่างเสียไม่ได้ รถของลูกค้า 3-4 คัน ทยอยแล่นออกจากสถานที่จัดประชุมเพื่อไปที่ร้านอาหาร ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลนัก โดยที่มีรถของผมจะขับตามไปเป็นคันสุดท้าย ก่อนก้าวขึ้นรถ ผมมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยใจที่เป็นกังวลในเรื่องของการเดินทาง แสงแดดที่เคยถาบทอท้องฟ้าเมื่อตอนบ่าย หายไปหมดสิ้น แม้จะเพิ่งผ่าน5 โมงเย็นมาแค่ไม่กี่นาที ที่ขอบของท้องฟ้าบัดนี้ปราศจากแสงของพระอาทิตย์เสียแล้ว สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือเมฆฝนที่ดำทะมึน จนทำให้ฟ้าในยามนี้มืดครึ้มไปหมด ไม่ต้องถึงมือพยากรณ์อากาศ ผมก็ทำนายได้ว่าอีกไม่นาน ฝนคงจะตกลงมาอย่างหนักแน่นอน
ไม่เกิน 5 นาทีหลังจากที่ออกมาจากรีสอร์ทเราก็มาถึงร้านอาหาร ซึ่งเป็นร้านเล็กๆ ตกแต่งร้านอย่างสวยงาม ได้บรรยากาศร้านอาหารอีสาน รายการอาหารเรายกให้เป็นหน้าที่ของเจ้าของพื้นที่ แน่นอนว่ามาถึงที่อีสาน ถ้าไม่มีส้มตำในเมนูถือว่าไม่ให้เกียรติกัน ระหว่างที่รออาหารมาเสิร์ฟ ฝนเริ่มโปรยเม็ดลงมาและหนักขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าคนหนึ่งเอ่ยถามโดยไม่ได้เจาะจง เหมือนจะชวนคุยว่า คืนนี้ไปพักกันที่ไหนคะ ที่ขอนแก่นครับ เพราะว่าพรุ่งนี้พวกผมมีงานกันต่อ พี่แชมป์ตอบหลังจากจิบน้ำโค้กในแก้ว
พี่จะไปร่วมงานประชุมที่ขอนแก่นด้วยไหมครับ พี่ต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายคลังสินค้าผู้ร่วมคณะเดินทางมาด้วยสอบถาม พี่ก็อยากไปนะ แต่พรุ่งนี้พี่ติดธุระที่หนองคาย คงไม่ได้ไป เสียดายจริงๆ เธอบ่นด้วยความเสียดาย พร้อมกับมือที่กำลังใช้กระดาษทิชชู่เช็ดจานพลาสติกที่อยู่ตรงหน้า ว่าแต่วันนี้จะกลับเข้าหนองคายพร้อมกันไหมล่ะ เธอเอ่ยถาม ผมคงแยกออกที่ท่าบ่อเลยครับ ไม่ย้อนเข้าหนองคาย น่าจะใกล้กว่าหลายกิโลครับ ผมบอกเส้นทางที่ทีมงานจะใช้เดินทางกลับ เพราะผมพิมพ์แผนที่มาจาก Google Map แล้วก่อนเดินทางมาที่นี่ อย่าไปเลยทางนั้นน่ะ ขนาดพี่เป็นคนท่าบ่อ พี่ยังไม่ค่อยใช้ทางนั้นเลย ลูกค้าอีกคนที่นั่งติดกันเอ่ยขึ้นมา ทำไมล่ะครับ ผมพูด พร้อมกับเอียงตัวให้เด็กเสิร์ฟวางจานส้มตำได้สะดวก ทางนั้นมันเปลี่ยว ถนนก็ไม่ค่อยดี คนท่าบ่อเขาไม่ค่อยใช้กันหรอก ยอมขับรถอ้อมหน่อยดีกว่า ท่าทางที่ลูกค้าคนนี้พูดออกมา เหมือนไม่อยากให้เราใช้เส้นทางนี้จริง ๆ แต่ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เธอไม่อยากบอก หรือต้องการจะปิดบังอะไรบางอย่างไว้ ยังไม่ทันพูดอะไรต่อ ลูกค้าที่เป็นเจ้าภาพก็ชวนทานอาหาร พร้อมกับสอบถามถึงความพร้อมในการจัดประชุมในวันพรุ่งนี้ หัวข้อการสนทนาจึงเปลี่ยนไป อาหารที่สั่งทยอยมาเสิร์ฟจนครบ พวกเราทานอาหารกันไปคุยกันไปท่ามกลางสายฝนที่ยังกระหน่ำลงมาอย่างหนัก โดยไม่มีทีท่าว่าจะซาเม็ด ตอนนี้เกือบ6:30แล้ว บรรยากาศด้านนอกมืดมิดเหมือนตอนกลางคืน นั่นคงจะเป็นเพราะฝนที่ตกลงมาอย่างหนักด้วย จะเห็นแสงไฟบ้างก็เฉพาะบ้านคนหรือร้านค้าเท่านั้น ทัศนวิสัยตอนนี้ถือว่าแย่เต็มที หลังจากนั้นไม่นานทีมงานของพวกเราขอตัวกลับก่อน เพราะต้องเดินทางอีกไกล แต่ผมก็ยังอดสงสัยในเรื่องของเส้นทางไม่หาย
สายฝนยังคงสาดเม็ดลงมาเหมือนฝารั่ว สารถีมากประสบการณ์อย่างพี่เอใช้ความเร็วได้ไม่มากนัก จากปกติที่เคยนั่งรถกับแกแล้วให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามแข่ง แต่ครั้งนี้ความเร็วถูกจำกัดด้วยสภาพอากาศอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังออกมาจากร้านอาหารไม่นาน หลายคนเริ่มจะหลับ เพราะเพลียจากการทำงานมาทั้งวัน อีกทั้งเพิ่งทานอาหารมาอิ่มๆ และบรรยากาศเย็นๆ ไม่มีอะไรเหมาะกับการงีบสักตื่นอีกแล้ว ผมเองอยากจะหลับเต็มทีเหมือนกัน แต่ต้องคอยช่วยคนขับดูเส้นทาง กระนั้นผมก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกับพี่เอ บรรยากาศภายในรถเงียบกริบ ทุกคนดูท่าจะหลับไปแล้ว รถตู้โตโยต้าสีขาวหลังคาสูง พาหนะที่ใช้ในการเดินทางของทีมงานทั้ง 6 ชีวิต ขับมาตามเส้นทางเรื่อยๆ ไม่นานเราก็มาถึงทางแยก พี่เอสาดไฟสูงเพื่อดูทาง จังหวะนั้นทำให้ผมเห็นป้ายบอกทางอยู่ไม่ไกล เลี้ยวซ้ายไปหนองคาย เส้นเลียบแม่น้ำโขง แต่ถ้าตรงไปเราจะตัดเข้าถนนมิตรภาพ มุ่งตรงสู่อุดรและขอนแก่น ไปทางไหน พี่เอถามผม พร้อมกับยกเท้าออกจากคันเร่งเพื่อลดความเร็ว ถ้ากลับทางเดิมมันจะอ้อมนะพี่ ผมว่าเราตัดไปทางนี้แหละ ใกล้กว่านึง20 กว่าโล ผมพูดขนาดกลางแผนที่จาก Google ดู แทนคำตอบ สารถีประจำทีม เร่งเครื่องขับวิ่งตรงไปทันที พี่เอคงไม่อยากขับอ้อมเหมือนกัน แม้ทางจะไม่ค่อยดีตามที่ลูกค้าบอก แต่ถ้าค่อยๆไป ยังไงก็น่าจะเร็วกว่า หรือแม้ทางจะเปลี่ยวไปซะหน่อย แต่เราก็มากันหลายคน คงไม่น่ากลัวอะไรนัก จากแผนที่ในมือผม เส้นทางจากท่าบ่อไปถึงทางแยกหลักที่ถนนมิตรภาพ เป็นทางตรง ผมอยากจะหลับสักงีบ หูฟังของ MP3 ถูกเสียบเข้าที่หูสองข้างของผม หอมนิดเดียวทำขี้เหนียวใจน้อย จูบแก้มงามซ้ำร้อยโถกลัวด่างพร้อย เป็นรอยไปได้ เสียงเพลงจากชายเมืองสิงห์ศิลปินในดวงใจดังแว่วขึ้น ไม่ทันจะจบเพลงที่สองผมก็เข้าสู่นิทรา ผมหลับไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้ ความรู้สึกผมกลับคืนมาอีกครั้ง เมื่อมีมือของใครบางคนมาสะกิดที่แขนขวา พร้อมกับเรียกชื่อผมทีๆ ผมเลื่อมตาขึ้นมา พี่เอนั่นเอง ท่าทางเราจะลุงว่า พี่เอเอ่ยขึ้นมาเป็นประโยคแรก น้ำเสียงเจือไปด้วยความกังวล ยังไม่ถึงเส้นหลักหรอ ผมถาม พร้อมกับยันกายที่เอนหลับให้นั่งตรง อืม คนขับตอบสั้นๆ สายตายังจับจ้องอยู่ที่เส้นทางข้างหน้า ผมก้มดูนาฬิกาที่ข้อมือ แสงพรายน้ำที่เข็มนาฬิกาบอกเวลา 3 ทุ่มกว่า ผ่านมาแล้ว2 ชั่วโมงกับเส้นทางไม่ถึง 30 กิโลเมตร มันไม่ใช่หลงทางธรรมดาเสียแล้ว ทุกคนยังหลับสนิท ความกังวลของผมเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ท่าทางวันนี้จะไม่ใช่วันที่ดีของผมเสียแล้ว
ผมปิดเครื่องเล่น MP3 และค่อยๆ ถอดหูฟังออกจากหู บรรยากาศยังเงียบงันทั้งในรถและนอกรถ มีแต่เพียงเสียงของเครื่องยนต์เท่านั้นที่ดูจะเป็นสิ่งแปลกปลอมในพื้นที่แห่งนี้ คนอื่นๆยังคงหลับสนิทเหมือนถูกสาป สายฝนซาเม็ดลงไปมากแล้ว แต่ก็ยังคงตกอยู่ไปปลอยๆ คนขับต้องใช้ที่ปั่นน้ำฝนเป็นระยะ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือหมอก หมอกที่ลอยอ้อยอิงอยู่โดยรอบ แม้จะไม่หนาทึบนัก แต่มันก็รบกวนการเดินทางอยู่ไม่น้อย นั่นแสดงว่าอากาศด้านนอกรถคงเย็นพอสมควร รถของเรายังคงแล่นต่อไปเรื่อยๆ บนสภาพถนนที่ขาดการบำรุงรักษามานาน สองข้างทางเป็นทุ่งนา สลับกับสวนยางพาราของชาวบ้านเป็นช่วงๆ ทำให้บรรยากาศดูเปล่าเปลี่ยววังเวงเพิ่มขึ้นไปอีก โดยเฉพาะช่วงที่ขับผ่านสวนยางพาราที่สูงทึบทึมึนมืด ยืนต้นแก่สูงลิ่ว กลืนกับสีของท้องฟ้าในยามนี้ที่มืดทึบไม่ต่างกัน ดูแล้วเหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในอีกโลกหนึ่งก็มีปาน ไม่มีแสงไฟ ไม่มีบ้านคน ไม่มีปั๊มน้ำมัน ไม่มีรถคันอื่นที่วิ่งอยู่บนถนนเส้นนี้ และไม่มีป้ายบอกทาง ย้อนกลับไหม น้ำมันรถเหลือไม่มากแล้วนะ พี่เอถาม เหมือนจะขอคำยืนยันสนับสนุน นี่ก็ขับมาไกลแล้วนะพี่ มันอาจใกล้ถึงแล้วก็ได้ ผมว่าลองขับไปอีกหน่อย ถ้าเจอบ้านใครก็แวะถามเขาเอา ผมตอบออกไป ทั้งที่ความหวังดูริบหรี่เต็มที
แต่พี่ขับมาตั้งนานยังไม่เจอบ้านใครเลย อยากจะถามทางอยู่เหมือนกัน ว่าแต่แผนที่ที่บอกมาทางนี้ถูกแน่นะ คนขับขอคำยืนยันอีกครั้ง ขณะที่หมุนพวงมาลัยเพื่อเข้าโค้งข้างหน้า ถูกสิพี่ เส้นทางมันไม่ได้ซับซ้อนอะไร อีกอย่าง ตอนขามาก่อนเข้าตัวหนองคาย ผมก็เห็นทางแยกเข้าท่าบ่ออยู่ มันก็เส้นนี้แหละ ผมยังยืนยันหนักแน่น ทั้งที่ในใจเป็นกังวลอยู่ไม่น้อย ระหว่างที่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้อยู่นั้น หลังจากที่รถพ้นโค้งมาแล้ว พลัน สายตาของเราทั้งสองคนก็มองเห็นไฟท้ายของรถยนต์อยู่ข้างหน้า ห่างกันประมาณ 50 วาเห็นจะได้ ด้วยความมืดมิดของสถานที่และสภาพอากาศที่เต็มไปด้วยหมอกทำให้เรามองเห็นแต่แสงไฟสีแดงสองดวงของท้ายรถเพียงลิบหลี่ลางเลือน ผมใจชื้นขึ้นมาทันทีเมื่อเห็นความหวังอยู่ข้างหน้า โดยไม่ต้องบอกอะไรกันอีก คนขับมากประสบการณ์ทดเกียร์ต่ำเพื่อเร่งเครื่องตามทันที เดี๋ยวถามทางคันนี้ดู น่าจะได้เรื่อง พี่เอเอ่ย หรือคันนี้ก็หลุงเหมือนเรา <laughs> ผมพูดติดตลก เพราะบรรยากาศเริ่มดีขึ้น คนขับรถประจำทีมงานเร่งเครื่องยนต์ เพื่อให้ทันรถคันหน้าที่เป็นเพียงความหวังเดียวของเราในตอนนี้ แต่ก็ทำความเร็วได้ไม่มากนัก เนื่องจากสภาพถนนที่ไม่สมบูรณ์ คงเป็นเพราะอบต.เอางบประมาณไปสร้างสำนักงานที่ใหญ่โตกว่าที่ว่าการอำเภอหมดหรือเปล่า ถนนของชาวบ้านถึงโทรมได้ขนาดนี้ ผมคิดไปเอง อีกไม่ถึง 30 วา ก็จะทันรถคันหน้า รถของเราเร่งความเร็วเพื่อตามไปอย่างติดๆ เริ่มมองเห็นไฟท้ายรถสีแดงทั้งสองดวงชัดขึ้นมากขึ้น ไม่ทันที่จะใกล้ได้มากกว่านี้ ความหวังของเราก็แล่นลับเหลี่ยมโค้งข้างหน้า พี่เอชะลอความเร็วเพื่อเข้าโค้งปาล์มทันทีที่เราพ้นเหลี่ยมทางโค้งนั้น มันทำให้เราทั้งสองคนต้องประหลาดใจ เฮ้ย เป็นเสียงที่เราทั้งสองคนอุทานออกมาแทบจะพร้อมกัน
มันหายไปไหนวะ พี่เอพูดออกมาเหมือนจะไม่ต้องการคำตอบ แต่เพราะความสงสัยมากกว่า อะไรมันจะเร็วขนาดนั้น เมื่อกี้ยังขับมาดีๆอยู่เลย ผมเอ่ยออกมาเหมือนจะบ่นกับตัวเอง พี่เอสาดไฟสูงเพื่อสำรวจทางเบื้องหน้าทันที แต่ด้วยสายหมอกที่ปกคลุม และแสงไฟจากหน้ารถตู้ช่วยอะไรได้ไม่มาก ไม่มีรถที่เราขับตามมาเมื่อสักครู่นี้ มันหายไปไหนกัน ฝนยังคงโปรยปลาย แม้จะเบาลงมากแล้ว แต่บนท้องฟ้าเบื้องหน้ายังคงเห็นแสงแลบปรับๆประหนึ่งอินของพยาอสรพิษอยู่เป็นระยะ สงสัยข้างหน้ามีโค้ง ตามไปพี่ ผมพูดขณะที่สายตามองกวาดสำรวจบริเวณสองข้างทาง เราขับต่อมาเรื่อยๆ ไม่มีโค้ง ไม่มีเนิน ไม่มีทางแยก และไม่มีบ้านคน มันเป็นทางตรงกว่า 2 กิโล ตลอดระยะทางกว่า 2 กิโล ไม่มีใครเอ่ยอะไรอีกขึ้นมา ท่าทางของพี่เอ คนขับรถประจำทีมเริ่มกระสับกระส่าย ผมมองสำรวจไปที่ประตูรถเพื่อความแน่ใจ มันยังล็อกอยู่ในตำแหน่งเดิม ทางข้างหน้าเป็นทางบังคับโค้งซ้าย ทันทีที่ผ่านพ้นทางโค้งออกมา เรามองเห็นท้ายรถคันนั้นอีกครั้ง มันอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก คราวนี้พี่เอเร่งเครื่องตามทันที โดยไม่สนใจหลุมบ่อบนพื้นถนน แต่กระนั้นคนอื่นในรถก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะตื่น รถคันข้างหน้ายังขับไปตามปกติ เหลืออีกไม่ถึง10 วา ก็จะทันกัน พี่เอเปิดไฟสูง สิ่งที่ผมเห็นเบื้องหน้าทำให้ผมต้องขยี้ตาเพื่อจ้องมองอีกครั้ง ผมเห็นแต่แสงไฟ แต่ไม่เห็นท้ายรถ ระหว่างดวงไฟสีแดงทั้งสองดวง มันว่างเปล่า พี่เอหันมามองหน้าผมทันที เหมือนอยากให้ผมอธิบายสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า ผมไม่ได้ปริปากพูดอะไร สายตายังคงจับจ้องกับสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้า สงสัยเป็นรถมอเตอร์ไซค์สองคันขับคู่กันมา ผมพยายามให้คำตอบกับตัวเอง เพราะยังไม่แน่ใจนักและมองเห็นยังไม่ชัด พี่เอเร่งเครื่องยนต์เพื่อเข้าใกล้มากกว่านี้ แต่รถข้างหน้าเร่งความเร็วขึ้นอีก ระยะห่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรายังคงเร่งเครื่องขับตามไป เกือบ1 กิโล ที่เราเร่งเครื่องยนต์เพื่อจะตามไม่ทัน และแล้วผมก็เอ่ยกับพี่เอด้วยน้ำเสียงหวาดๆผมว่าข้างหน้าเรามันไม่ใช่รถแล้วล่ะ ก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นไฟท้ายรถ ไม่ใช่รถแล้วมันจะเป็นอะไร พี่เอยังไม่เชื่อในสิ่งที่ผมบอก พี่ดูดีๆสิ ถนนขรุขระแบบนี้ ขนาดรถเรายังสั่นถึงเจ้าเข้า และไอ้รถข้างหน้า มันนิ่งเกินไปเหมือนกับล้อรถมันไม่ติดพื้น ไฟท้ายที่เราเห็นมันแทบไม่สะเทือนเลย นิ่งยังกับล้ออยู่อย่างนั้นน่ะ ผมพูดโดยที่สายตายังไม่ละจากเป้าหมายที่อยู่เบื้องหน้าไม่ไกล พร้อมกับมือทั้งสองข้างที่ลูบขึ้นลงอยู่ที่ต้นแขน ไม่ทันที่จะมีใครพูดอะไรกันต่อ ภาพที่เห็นเบื้องหน้าทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว ตาไม่กระพริบอ้าปากค้างเหมือนมีก้อนอะไรมาติดจุกอยู่ที่ลำคอ ไม่อาจเอ่ยอะไรออกมาได้
แสงไฟที่ผมเข้าใจเป็นว่าเป็นไฟท้ายของรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์มาโดยตลอด ปัดนี้เริ่มลอยสูงขึ้นจากพื้นถนนเรื่อยๆ สูงขึ้น สูงขึ้น และค่อยๆลอยห่างออกจากกัน ผมจ้องตาไม่กระพริบ ใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและคนกับความกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า พี่เอถอนเท้าจากคันเร่งทันที มันลอยสูงขึ้นจนถึงยอดต้นยางพาราที่อยู่ข้างทาง และลอยหายไปอย่างรวดเร็ว ผมไม่ได้พูดอะไรกับพี่เอ เช่นเดียวกับพี่เอที่คงจะอยู่ในอาการตกตะลึงไม่แพ้กัน มือของผมกำพยางงิ้วดำที่คล้องคอไว้แน่น ในใจก็นึกว่า สิ่งที่ผมเห็นจะเป็นอะไรก็ช่าง ถ้ากลับไปถึงบ้านผมจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แต่ขอให้พวกเราหลุดออกไปจากที่แห่งนี้โดยเร็วเสียทีเถอะ ฉับพลัน เมื่อสติกลับคืนมา ไปพี่ ผมตะโกนบอกกับพี่เอ ทางที่นั่งอยู่ใกล้กันแค่นั้น ไปไหน ขับไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน อยู่ตรงนี้ไม่ดีแน่ ผมตอบไป โดยที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี คันเร่งถูกเหยียบอีกครั้งด้วยเท้าที่สั่นเทา เสียงเครื่องยนต์ครางกระหึ่มฝ่าความมืดต่อไป โดยยังไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของเราจะไปสิ้นสุดที่ใด ในหัวของผมขณะนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้ มันสับสนวุ่นวายไปหมด จากจุดนั้นมาไม่ถึง 5 กิโลเมตร ผมมองเห็นแสงไฟอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นสีเหลืองนวลของไฟบอกทาง มันทำให้ผมหายใจคล่องขึ้นมาก ทางด้านซ้ายของถนนมีป้ายบอกทางที่ทำจากไม้เก่าๆ เขียนด้วยสีขาว แต่กาลเวลาก็ทำให้ข้อความบนนั้นเลือนรางเต็มที มีลูกศรที่บอกทางให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้าไปอีก 3 กิโลเมตร จะออกถนนเส้นมิตรภาพ รอดแล้วเว้ย พี่เอพูดออกมาด้วยความดีใจ ผมหันไปมองหน้ายิ้มยิ้ม ไม่ได้พูดอะไร ก้มดูนาฬิกาข้อมือบอกเวลา 21:38 น.ถึงแม้จะล่วงเลยเวลามามาก แต่ตอนนี้ผมรู้สึกปลอดโปร่งขึ้นเยอะ บัดนี้สายฝนขาดเม็ดไปแล้ว สายหมอกที่เคยปกคลุมตลอดการเดินทาง ก็เหมือนจะจางหายไปด้วยหมดสิ้น เราขับใกล้เข้าไปเรื่อยๆ เริ่มมองเห็นสิ่งปลูกสร้างที่เป็นบ้านเรือนบ้างแล้ว ก่อนถึงเสาไฟที่ว่าไม่ห่างกันนัก ทางด้านขวาของถนนเป็นกำแพงปูนสีเหลืองเก่าๆคร่ำครา สูงประมาณ1 วา ตั้งขนานไปกับเส้นถนน เมื่อสังเกตดีๆ จึงรู้ว่าเป็นกำแพงวัดนั่นเอง ดูจากสภาพแล้ว มันคงทำหน้าที่บ่งบอกเขตแดนของวัดมาหลายสิบปี และที่ข้างกำแพงวัดแห่งนั้น ใกล้กับเสาไฟไม่กี่วา ผมสังเกตเห็นผู้หญิงสองคน แต่งตัวเหมือนชาวบ้านแถวนั้นยืนอยู่ จากแสงไฟที่หัวเสา และไฟจากหน้ารถตู้ ซึ่งขณะนี้ลดความเร็วลงแล้วเพราะข้างหน้าเป็นทางแยก ทำให้เห็นใบหน้าของผู้หญิงทั้งสองคนอย่างชัดเจน มันเป็นใบหน้าที่เย็นชา ไร้ความรู้สึก ก้มหน้าเล็กน้อย ยืนนิ่ง เหมือนรอคอยอะไรบางอย่าง
ก่อนที่รถของเราจะเคลื่อนผ่านไป ผมต้องสะดุ้งอีกครั้ง รู้สึกชาไปทั้งตัว เย็นวาบ เหมือนมีใครเอาน้ำเย็นจัดมาราด เมื่อผู้หญิงทั้งสองคนเหลือบตาขึ้นมาจ้องที่ผม ทั้งที่ใบหน้ายังก้มอยู่ เหมือนกับรู้ว่าผมจ้องมองอยู่ก่อนแล้ว พร้อมกับอ้าปากกว้างแสยะยิ้มออกมา เหมือนจะเย้ยหยัน มองเห็นในปากสีดำสนิท กลวงโบเสมือนหลุมดำที่พร้อมจะกลืนกินทุกอย่างเข้าไป สายตาจ้องเขม็งมองตามรถที่เคลื่อนผ่าน ผมนั่งนิ่งตัวแข็งก้มหน้าลงทันทีท่าทางพี่เอคงไม่เห็นเหมือนกับผม หรือไม่ทันสังเกต ถึงไม่มีปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้น ยังคงทำหน้าที่ขับรถตามปกติ พร้อมกับเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เพื่อมุ่งสู่เส้นทางสายหลัก พี่ขับรถเร็วหน่อยได้เปล่า ผมอยากเข้าห้องน้ำ ผมพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่สั่น เพราะความหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งที่ผมไม่ได้ต้องการเข้าห้องน้ำ เพียงแต่อยากจะออกไปจากแถวนี้ให้เร็วที่สุด เพราะไม่รู้ว่าเบื้องหน้าจะเจอเข้ากับอะไรอีกบ้าง ไม่กี่อึดใจ รถของคณะเดินทางก็ตัดออกสู่ถนนใหญ่สายมิตรภาพ เลี้ยวซ้ายแล้วยูเทิร์นเพื่อมุ่งหน้าสู่อุดร และปลายทางที่ขอนแก่นตามลำดับ ระหว่างทาง พี่เอ สารถีจากหน่วยงานขนส่งของบริษัท พยายามสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ผมก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ และไม่ได้พูดถึงผู้หญิงสองคนที่ผมเห็นที่ข้างกำแพงวัดให้ฟัง สิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นั้น อาจทำให้เราหลงทาง หรืออาจจะช่วยบอกทางให้เราก็ได้ ไม่มีใครรู้ หลังจากขับต่อมาได้สักพัก คนขับก็แวะพักและเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท. ไม่ใช่ปั๊มร้างที่ทุ่งสงนะ ทุกคนในรถเริ่มขยับตัว เพราะตื่นจากการหลับไหลเหมือนไม่ได้สติมานาน ใครคนหนึ่งในคณะพูดขึ้นมาขณะยืดแขนเพื่อบิดขี้เกียจ ยังไม่ถึงหรอ หลับยาวเลย ครั้งนี้พี่เอขับช้านะเนี่ย ขณะที่กำลังเติมน้ำมัน พี่แชมป์และพี่ต่อลงจากรถจำอาวเพื่อรีบไปเข้าห้องน้ำ พี่ดายังสารวนอยู่บนรถ เพื่อหากระดาษทิชชู่ พี่เอคนขับอยู่ประจำรถ ผมจึงเดินมากับน้องมด เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน หญิงสาวอีกคนของคณะทำงาน พี่ ตลอดทางหนูไม่ได้หลับเลยนะ เธอเอ่ยขึ้น โดยที่ไม่ได้มองหน้าผม แล้วพูดต่อ แล้วพี่เห็นอย่างที่หนูเห็นหรือเปล่า จบ